สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาพูดเรื่อง การกู้คนไทย แบบเร่งด่วน ทำไมจึง มีการกู้คนไทยแบบเร่งด่วน การกู้นี้ กู้ความมั่งคั่งของประชาชนนั่นเองนะครับ แล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็น มนุษย์ ที่ชื่อคนไทย เพราะสภาพ คนไทยก็คือเป็นทาสไม่ได้เป็นไทยอย่างชื่อ นะฮะ ดังนั้น ก็ต้องกู้ นะโดย ปกติต้องกู้เพราะว่า สถานะเป็นทาส ความเป็นอยู่ เป็นแบบทาส รายได้แบบทาส ความมั่นคงในชีวิตก็คุณภาพแบบทาส ไม่ได้เป็นไทย เราชื่อไทย และประเทศไทย แต่ไม่ ไม่ได้เป็นอิสระ สมชื่อเลยครับเพราะฉะนั้น มันก็ต้อง ทำให้ตรงตามชื่อนั่นเองนะครับก็เรียกว่า กู้นั่นเอง กู้มาเป็น ไทย นะฮะสมมติชื่อเป็นไทย ทีนี้เร่งด่วนล่ะกู้แล้วมีเร่งด่วน เร่งด่วนก็หมายความว่า เนื่องจากมีลิขิตนั่นเอง มีลิขิตนะฮะคำว่าลิขิตก็หมายว่าเขาจะกำบอกเลยว่าถึง ถึงลำดับพระมหากษัตริย์ที่สิบเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว อาจจะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะแต่ละลำดับของพระมหากษัตริย์นั้นก็จะมี ชื่อของแต่ละยุคสมัยซึ่งจะต้องเป็นไปนั่นเองนะครับ นั้นก็ เมื่อเป็นยุคสกาวิไลซึ่งใหม่เอี่ยมอ่องหมดเลย ใหม่ถอดด้ามหมดก็ เราจะใหม่อย่างไรเราก็ต้อง มาดูกันว่าใหม่อย่างไร มันจะเป็นต้องใหม่เพราะว่าโลกมัน กำลัง disruption กันอยู่ขณะนี้โลกก็กำลังเปลี่ยน เปลี่ยนแบบ โลกไม่เคยเจอไม่เคยเจอนะครับ คือหมายว่าเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยมันเป็นเป็นโลกใหม่เลยโลกเก่านี้เรียกว่า หมดยุคไปเลยหมดยุคไปเลย นะซึ่งมันตรงกับงานที่ผมทำงานของผมเป็นงานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย คือเปลี่ยนจากยุค ถิ่นกาขาวอะแล้วเข้ามาเข้ามาสู่ยุคสกาวิไลอะนะฮะเราต้องทิ้งอะไรที่ของถิ่นขาวเราต้องทิ้งกันหมดเลย ทิ้งทั้งระบบระบอบการปกครอง นะฮะ ทิ้ง พูดง่ายทุกกระทรวงถูกยุบหมดอย่างเงี้ยระบบระบอบก็ ยุบทิ้งหมด นะครับ การเลือกตั้งก็ไม่มีอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้จะเลือกไปแล้วนะสมมติเลือกอบตไปแล้วเนี่ย วันที่ยี่สิบแปด เลือกไปแล้วหรือหรือรัฐสภายุบสภาแล้วเลือกตั้งได้ไปแล้วทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นเลือกกันทั้งสองอันเนี้ย ไอ้ที่นี่ก็สั่งยุบอยู่ดียกเลิกอยู่ดีนะฮะยกเลิกอยู่ดีนะฮะแล้วมันก็จะต้องยกเลิกเร็วๆนี้นะฮะ นะอบตก็จะต้องถูกยกเลิกอยู่ดีฮะถึงเลือกไปแล้วนะครับหรือแม้แต่ระดับชาติก็เหมือนกัน นะฮะ อ่าทำไม จึงเป็นเช่นนั้น ก็ต้องบอกว่า ขณะที่เราเป็นประเทศไทยอยู่ขณะเนี้ย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้นะว่า เป็นประเทศไทยตัวปลอม นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือประเทศไทยตัวจริงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวแบบนี้ ไม่ใช่ตัวอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ มีระบบระบอบการปกครองแบบที่เป็นอยู่เช่นนี้ นะฮะ เราก็ทราบว่าระบบระบอบการปกครองเราเนี่ยมัน ใช้สายหัวเลยนะครับมันไม่ใช่ นะครับ อ่า คือคนที่มายึดอำนาจเนี่ย เขาก็ต้องรีบปกครอง แล้วก็รีบเขียนสั่งเพราะนั้นเขาเขียนสั่งไปเลยเขียนลงไปในกระดาษเลย นะกระดาษที่เป็นที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญ เขียนสั่งลงไปเลยนะ บอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยบอกปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเขียนบอกไปอย่างนี้ตรงๆเลย เขียนแบบไม่อายอ่ะ ก็คนสั่งก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเหมือนกัน นะในเมื่อผู้มีอำนาจไม่รู้เรื่องแล้วสั่งเขียนไปแบบไม่อายอ่ะไม่อายไม่อายไม่อายอ่ะ คือไม่ได้ ไม่ได้สร้างประชาธิปไตยตามหลักวิชาที่ถูก แต่มีอำนาจพอยึดอำนาจมาแล้วก็เลยสั่งเลยสั่งเขียน เขียนแล้วก็ให้ออกอ่านออกอากาศ นะเจ้าหน้าที่อ่านออกอากาศมันก็ ในนามของรัฐมันก็เลยเป็นต้องเชื่อกันก็เลยต้องเชื่อกันว่าประเทศไทย ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยและเป็นประเทศประชาธิปไตยเลยเชื่อกันอย่างนั้นเพียงแค่เขียนในกระดาษ แล้วมันเป็นไปเลยทั้งประเทศแหมช่างง่ายเหลือเกินนะ <laughs> ยังก็กระดาษวิเศษเขียนปุ๊บเป็นเลยจะเขียนอยาก อยากเป็นอะไรก็เขียนในกระดาษก็เป็นได้เออดังใจ แต่จริงๆเป็นไหม ไม่เป็นครับ <laughs> ไม่เป็นอย่างที่ท่านงงสงสัยมีความย้อนแย้ง มีความพิลึกพิลั่น นะฮะ ทำให้เข้าใจผิดกันทั้งประเทศ นะนั่นแหละจึงเรียกว่าเป็นประเทศไทยตัวปลอมไง แล้วทำให้ประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยก็เลยแสดงออกแบบ ประชาธิปไตยนะ แล้วก็มีความคิด ที่ผิดกันไม่ถูกหลักกัน เรียกว่าแทบทั้งประเทศเลยอ่ะมันก็ มั่วกันไปหมดเลย นะประชาชนก็ไม่รู้ผู้ปกครองก็ไม่รู้คนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้ ไม่รู้หลักที่ถูก รู้แต่มีอำนาจสั่งมาเขียนก็เขียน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 ประชาชนก็คิดว่าเขารู้เรื่องอ้าวก็ปกครองไปพอปกครองไปเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วประเทศไทยเดินไปถึงจุดนี้ได้อย่างไร ถ้ามันเป็นเป็นที่ถูกหลักวิชามันก็ไม่มาถึงจุดที่ท่านตั้งคำถามหรอกท่านก็จะไม่ตั้งคำถาม นะมันเดินไปถึงจุดนี้ได้อย่างไร เอาพูดง่ายๆทำไมประเทศมันมีชื่อสารขัน <laughs> นะ ถ้ามันเป็นประเทศปกติดีๆถูกต้องชื่อสารขันก็จะไม่เขาจะไม่เรียกหรอกนะเขาก็เรียกประเทศไทยนั่นแหละ แต่ทำไมเขาไม่กล้าเรียกประเทศไทยอ่ะเขาต้องเรียกประเทศสารขัน <laughs> นะฮะ เนี่ย พอพูดไปแล้วนี่มันกระเทือนมันกระทบกันไง นะฮะก็เลยต้องพูดว่าประเทศสารขัน แล้วมันไม่ควรจะมีแบบนี้อย่างนี้ไงมันมีแต่เฉพาะประเทศสารขันนั่นเองนั่นแหละ จึงเป็นประเทศไทยตัวปลอม อย่างที่เรา มึนงงสงสัยกันอยู่มัน จับต้นชนปลายไม่ถูกแยกถูกแยกผิดกันไม่ได้เลยอ่ะ นี่คืออาการที่ประเทศไทยคนไทยเป็นอยู่คือแยกถูกแยกผิดไม่เป็น นะฮะประเด็นนี้เรื่องนี้แยกไม่ถูกเลยและจับหลักกันไม่ถูกไม่ ไม่มีหลักที่ถูกต้องกันเลย มีความเข้าใจผิดกันหมดแล้วก็ตั้งประเทศกันแบบผิดๆอยู่กับสิ่งที่ผิดกันมาตลอดจึงเป็นประเทศไทยปลอม แล้วมันทำให้ประชาชนที่อยู่หรือเกิดมาเป็นคนไทยตัวปลอมไปด้วย คือปลอมทั้งสองงานอะทั้งตัวคนและตัวประเทศ กันนี่แหละ จึงต้องมากู้ไงแต่ว่า กู้คนเนี่ย ต้องกู้คนก่อนเพราะตัวคนมันคือจิตวิญญาณประเทศเนี่ยต้องกู้คนก่อน เมื่อกู้คนแล้วประเทศมันก็เป็น หายไปเองโดยอัตโนมัติต้องกู้คนก่อนดังนั้นมันจึง เป็นการกู้คนไทย แล้วก็ด่วนด่วนเพราะว่าโลกเขาก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เขาก็มี disruption แล้วก็แถมมีโควิดมาเศรษฐกิจ เปลี่ยนไปหมด โลกเปลี่ยนใหม่หมดเลยโลกมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยมันใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุขสกาวิไลมันตรงกับยุคเลยอ่ะ มันจะมีเรื่องใหม่เอี่ยมอ่องเกิดขึ้นของโลก ทีนี้เราอ่ะ จะไม่รอให้โลก ใหม่เอี่ยมอ่องเราก็ประกาศความใหม่เอี่ยมอ่องของประเทศไทยเหมือนกันก็คือเป็นประเทศไทยใหม่ที่เป็นประเทศไทยตัวจริงอ่ะ เป็นประเทศจริงที่มีระบบระบอบการปกครองของตัวเองมีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของตัวเอง นะฮะ ซึ่งไอ้รูปแบบเฉพาะของเราเนี่ยที่นี่จะเรียกว่าสี่แพลตฟอร์มที่นี่เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว ประเทศไทยจะประกาศสี่แพลตฟอร์มนี้ต่อเวทีโลกและเราจะเป็นต้นแบบของโลกในการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเอง โดยไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองต่อไปแล้วเป็นประชาชนมาปกครองตนเองมันจึงจะสมกับชื่อไทยที่เป็นผู้อิสระ ใครปกครองไม่ได้ต้องปกครองตนเอง เพราะไทยสลายทหารแปลว่าอิสระเติมยอยักษ์เข้าไปซึ่งหมายถึงยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และยิ่งยงอิสระอย่างยอดเยี่ยมก็คือใครปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้น นะ เมื่อยอดเยี่ยมก็คือปกครองตนเองแล้วยิ่งใหญ่ต่างหากเพราะต่อไปนี้เราจะเป็นรัฐใหญ่ เป็นประเทศที่ เป็นเจ้า พี่เบิ้มพี่เบิ้มคือเป็นประเทศต้นแบบการปกครองของโลกแล้วมีบทบาท เพราะเราจะ เดินไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจเลยแต่เป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ โลกต่อไปจะไม่มีอาวุธมาถล่มกันหรอกนะฮะมีแต่คุมเชิงกันเฉยๆแต่สิ่งสำคัญคือซอฟต์พาวเวอร์จะ แข็งแกร่งยิ่งใหญ่ขึ้นสำคัญมากขึ้นดังนั้นประเทศไทยต้องรีบ โชว์ตัวรีบประกาศเป็น ชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์แล้วประกาศรับสมัครชาติสมาชิก นะซึ่งเรียกว่ากลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกนะกลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลก ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นกัลยาณมิตรกับทุกๆคนอยู่แล้วดังนั้น คนไทยหรือประเทศไทยจึงเป็นเจ้าภาพ รวมกลุ่มชาติกัลยาณมิตร โลกซึ่งจะมีระบบ การค้าแบบใหม่นะมีระบบการค้าใหม่ซึ่งแต่ละประเทศก็ต้องการระบบการค้าใหม่อยู่แล้วไม่มีใครต้องการระบบทุนนิยมหรอกเพราะทุนนิยมครอบโลกอยู่ขนาดนี้ อ่า แล้วก็ทุกคนก็ทุกประเทศก็เบื่อทุนนิยมนะฮะ เพราะนั้นก็จะมีทางเลือกใหม่ให้กับประเทศต่างๆนะทีนี้การไปทำดีลตกลงเนี่ย เราจะไปทำดีลตกลงกับแต่ละประเทศเนี่ย เราทำดีลตกลงทั้งตัวประชาชนของประเทศนั้นแล้วก็ตัวรัฐบาล แต่ว่าเห็นชอบด้วยกันทั้งตัวประชาชนและตัวรัฐบาลนะครับ โดยรัฐบาลนั้นก็จะได้อยู่ต่ออีกสองสมัยโดยไม่ต้อง ไปแข่งเลือกตั้งอีกสองสมัยได้อยู่ไปสิบปีเลยนะฮะ นะเพราะประชาชนเห็นชอบด้วยไงรัฐบาลก็ได้อยู่ด้วยอีกสองสมัย พอครบสิบปีแล้วนะประเทศนั้นก็ สามารถที่จะปกครองแบบประเทศไทยได้คือประชาชนปกครองตนเอง แต่ในช่วงสิบปีนี้ประเทศไทยต้องโชว์ก่อนประเทศอื่นยังมาไม่ได้ประเทศไทยแต่ประเทศเดียวจะปกครองไปก่อนทำให้ดูเป็นตัวอย่างสิบปีอะนะแล้วประเทศนั้นค่อยตามนะฮะ แต่ไอ้วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์คือมีสี่แพลตฟอร์มไง แพลตฟอร์มที่หนึ่งคือการปกครองแพลตฟอร์มที่สองนี่ กับแพลตฟอร์มที่สามมันเป็นชีวิตไลฟ์สไตล์และการค้าอันนี้ติดต่อได้เลยทำได้เลยทำทันทีเลยอันนี้แหละที่ที่เราจะไปติดต่อกับประเทศต่างๆนะ ติดต่อทันทีทำทันทีเลยนะครับอันนี้ ส่วนแพลตฟอร์มที่สี่เป็นเรื่องจิตวิญญาณ เป็นเรื่องพุทธนิกาย cosmic เป็นนิกายใหม่นะนั่นก็เป็นเรื่องทีหลัง นะครับ แล้วเราจะส่งสองแพลตฟอร์มไว้ก่อนติดต่อสองแพลตฟอร์มไปก่อนนะฮะเมื่อติดต่อได้แล้วประเทศต่างๆ say yes ก็เป็นชาติสมาชิกแล้วก็ ประชาชนจะมีทุนสำรองบุคคลเกิดขึ้นเลยนะ คนละสิบสองล้านบาทที่นี่เซ็ตไว้สิบสองล้านบาทนะครับ สิบสองล้านบาท ท่านจะต้องเข้ามาดูแลเงินของท่านสิบสองล้านบาท นะพูดง่ายท่านมีภารกิจ นะท่านเลิกเป็นคนจนแล้วท่านมีทุนสำรองสิบสองล้านบาท นะ เงินของท่าน จะนำไปสร้างชาติมหาอำนาจเลยดังนั้น ท่านจะได้ใช้เงินจริงๆก็ สองล้านสี่ล้านนั้นไปสร้างชาตินะครับ ก็ไปสร้างอย่างไรก็ไปดูรายละเอียดข้างในแล้วกันนะครับ เอาละ นี่คือเรื่องใหม่ที่คนไทย พูดกันได้เลยทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ พูดกันเพื่อให้ประชาชนได้ตื่นตัวแล้วก็ ร่วมกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพื่อกู้ตัวเองนั่นแหละเพื่อกู้ตัวเองด่วน นะ ร่วมกันกู้ ประชาชนแล้วก็กู้ชาติไปในตัว กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง แต่ตอนแรกท่านต้องกู้ตัวเองด้วย นะ ทีนี้การจะกู้ตัวเองก็ต้องดูคลิปวิดีโอที่ผมทำแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วท่านก็จะกู้ตัวเองละ รีบกู้ตัวเองด่วนเลยนะเพราะฉะนั้น ที่นี่ก็มาแจ้งให้ทราบว่า เราต้อง กู้คนไทยด่วนนะครับ ให้ ให้คิดซะว่าการกู้คนไทยเนี่ยเหมือนกับ เฮ้ยเราตื่นตัวแล้วไปปฏิบัติทันที แบบโควิดจะระบาดเหมือนกัน โควิดระบาดเราทำทันทีเลย แต่ตอนนี้ตัวประเทศมันก็เป็นโรคเหมือนกันเป็นโรคไวรัสเหมือนกันแต่เป็นไวรัส ไทยดิก แปดเก้าก็คือไทยคือดิกดิกก็คือ dictator เป็นโรค เผด็จการไทยอ่ะแปดสิบเก้าปีจึงเรียกว่าไทยดิกแปดเก้านะ พอค้นพบในปีแปดเก้าหลังจากโควิด หลังจากโควิดระบาดผมก็ นำมาเปรียบเทียบกับว่าเออเวลาโควิดระบาดทำไมทุกคนตั้งอกตั้งใจสมัครอกสมัครใจไปตรวจไปวัดไปเช็คกันซะเป็นส่วนมากตื่นตัวกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย ผมก็ต้องการพลังตรงนั้นความกระตือรือร้นแบบนั้น นะฮะไป ตรวจวัด นะฮะป้องกันฉีดยาอะไรเงี้ยเราทำทันทีเลยนะครับ เหมือนกัน ประเทศก็ป่วยเป็นไวรัสเผด็จการเป็นไวรัสชนิดหนึ่งเป็นไวรัสเผด็จการซึ่งติดกันง่ายติดงอมแงมติดแล้วเลิกยากติดมาตั้งเก้าสิบปี แปดสิบเก้าปีอะติดมาแปดสิบเก้าปีแล้ว มันถึงเวลาที่ต้องกำจัดให้สิ้นไปให้จบไปเหมือนกันเหมือนกับ ไวรัสโควิดนะฮะ ก็ต้องกำจัดให้มัน คือเราต้องมีวัคซีนที่เหนือกว่าควบคุมมันนะเหมือนกันไอ้งานผมก็เป็นงาน ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เพื่อจะปกครองประเทศเองด้วยตัวเองไง ทีนี้การจะได้วัคซีนในการปกครองของตนเองเนี่ยก็ต้อง ไปดูผังของผมดูแล้วจะเข้าใจเกิดปัญญาเป็นโสดาบันสไตล์ดังนั้นผังเนี่ยก็เปรียบเสมือนวัคซีนนั่นเองนะ ผังนี้เรียกว่าผัง Big Bang Big Bang อ่ามันมีชื่อผมไม่ไม่มั่นใจเพราะผมไม่ใช่ไม่ได้ เรียนนอกเรียนนอกไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเป็นแค่คนแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ แต่พอจะ รู้ว่ามันควรจะเรียกยังไง นะอย่างเช่นผมเรียก Big Bang เนี่ย แต่แล้วก็จะเติมเข้าไปคำว่าไทย people นะฮะ rule อย่างเงี้ยก็เรียกว่า เป็นการระเบิดการปกครองของคนไทยอ่ะไทย people rule คนไทยปกครองตนเองไงไทย people rule ก็คือคนไทยปกครองตนเองนะฮะ ไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งไม่มีคณะรัฐบาลแต่เป็นคนไทยเนี่ย ปกครองตนเองแล้วเวลาจะ แก้ไขปัญหางานแบบไหนอย่างไร ประกาศรับสมัครอัศวินภารกิจใครที่เชี่ยวชาญด้านไหนก็มาแสดงตัวเลยฮะแสดงตนไม่ต้องมีคณะรัฐบาลนะ แสดงตัวแสดงตนและประชาชนจะมอบอำนาจอธิปไตยเนี่ยให้ไปทำดำเนินการเรื่องนั้นเรื่องนั้น ก็เหมือนกับมีรัฐบาล พูดง่าย ประชาชนเสกรัฐบาลขึ้นมาได้ทันทีอ่ะ <laughs> ในเรื่องนี้ใครจะอยากเป็นรัฐบาลแก้ปัญหามา อ่าท่านใดที่มีทีมมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ก็เสนอตัวมา ประชาชนก็จะเลือกนั่งดูแล้วก็เลือกเอาทีมไหนว่าทีม A B C D เออทีมไหนเขาท่าดีก็เอานี้ นะหรือไม่ก็สั่งให้ผสมทีมกันยังได้เลยประชาชนสั่งได้เพราะเป็นเจ้าของหน้าที่ตายอ้าวคุณทีม B ผสมกับทีม C ที่ นะคุณผสมก็ได้ไหมอ่าถ้าสมมติได้ผมจะเลือกคุณอ่าใครๆเขาไปปรับตัวเอง ไปตกลงคุยกันเองปรับตัวอ่ารับจอบนี่ไป ก็ไปแก้ปัญหา ไม่ต้องมีรัฐบาลเห็นไหมฮะจะมีทำไมรัฐบาล แล้วทำอย่างนี้ทำแบบโดยตรงตรงไปตรงมาแล้วคนสั่งอนุมัติคือใครประชาชนเห็นไหมฮะประชาชนได้อำนาจหมดเลยเป็นผู้ถือครองอำนาจหมด มันต้องแบบนี้จึงจะเป็นการปกครองตนเองและนี่แหละคือคนไทยตัวจริง นะซึ่ง ในโลกใบนี้ยังไม่มีประเทศไหนทำแบบนี้ประเทศไทยจะประกาศเป็นประเทศแรก นะฮะเพราะว่าประเทศไทยมันมีบทบาท ที่ต้องเป็นชาติ มหาอำนาจด้านสันติเพราะเราเป็นประเทศพุทธเป็นประเทศสันติอยู่แล้วดังนั้นต้องรีบประกาศด่วนนะ นะฮะต้องรีบด่วนเลยนะเพราะต้องรีบกู้คนไทย มาฉีดยา Big Bang ไทย ฉีดวัคซีน Big Bang ไทย People Rule ไทย People Rule เนี่ย อ่า หรือไม่ก็อีกชื่อหนึ่งก็ ไทย Government นะฮะ Government นั่นแหละนะถ้าเป็นเป็นรัฐไทยคือ รัฐบาลแบบไทยๆนะ รัฐบาลบริหารแบบไทยๆนะเป็น government บริหารแบบไทยๆไปเลยก็เรียกเป็น government ไปเลยนะครับก็เป็น Big Bang ไทย Government อันนี้ก็อีกชื่อหนึ่งอีกชื่อหนึ่งก็ Big Bang ไทย Politics หรือไม่ก็อีกชื่อ ชื่อ Big Bang Politics เลยหรือ Politica นะ ก็จะมีสี่ชื่อนะผมไม่รู้ชื่อไหนถูก <laughs> ท่านก็ ผู้รู้ก็ชี้แจงมาแล้วกันนะครับเราจะได้ใช้ชื่อนั้น แต่ผมว่าน่าจะเรียกชื่อ ไทย People Rule นะ Big Bang Thai People Rule อันนี้คือวัคซีน ที่ต้องฉีดให้ประชาชน ฉีดก็คือประชาชน นั่งดูที่บ้านเนี่ย ปกติเราต้องแห่ไปฉีดยากันตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมคราวนี้ไม่ต้อง ท่านนั่งดูที่บ้าน รับเงินค่าดูด้วยเพราะที่นี่จ่ายค่าดูให้คนละสองหมื่นเดือนละสองหมื่น ภายในห้าเดือนภายในสี่เดือน ภายในสามเดือนครึ่งอ่ะเพราะพระเจ้าตากกู้ชาติเจ็ดเดือนเมื่อมาเมื่อกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองกู้ กู้ชาติครั้งนี้กู้เฉพาะคนไทยอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไปต่อสู้ ฟาดฟันสู้ทาง hard power กู้ทางด้านซอฟต์พาวเวอร์นะกู้คนไทยอะทางด้าน ทางด้านความคิดอะกู้ทางด้านความคิดอะเพื่อให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตยอะเพราะฉะนั้น ก็ใช้แค่ครึ่งหนึ่งนะเพราะว่า ไอ้ครึ่งแรกพระเจ้าตากทำไว้เรียบร้อยแล้วแผ่นดินเป็นอิสระนะเป็นอิสระอยู่แล้ว ส่วน ประชาชนที่อยู่บนแผ่นดินไม่อิสระเป็นทาสอยู่ไงพวกท่านเป็นทาสอยู่ดังนั้นต้องมากู้คนไทยนี่ไงให้เลิกจากการเป็นทาสยุคใหม่ และยังจะเป็นทาสต่อไปในยุค เอ ไอ ไม่ไม่ต้องเลิกเพราะมัน มันผิดมันขัดกับชื่อไทย มันมันเพราะนั้นต้องมากู้ไงรีบกู้ด่วน ทำไมต้องด่วนก็เพราะว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนในช่วงมันกำลังเปลี่ยนนะเราจะ เราจะแซงมันมันยังไม่สำเร็จไงโลกมันยังเปลี่ยนกันไม่สำเร็จนะครับ กำลังเปลี่ยนกันอยู่แต่ผมเนี่ยมีสำเร็จแล้วมีเส้นทางมีรูปแบบสำเร็จแล้ว ก็พาประชาชนที่ตื่นปุ๊บแล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้าไปตั้งหลักประกาศเลย ไปรอข้างหน้าไปรอเขาข้างหน้าเลยประกาศเลยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์มีสี่แพลตฟอร์มตั้งไว้เลยปึ้งอย่างเงี้ย ประกาศตัวประกาศตนเป็นอย่างนี้ เพราะยุค เอ ไอ ใครได้แพลตฟอร์มก่อน Win take all ได้ทั้งหมด ก็เหมือนกับถ้าประเทศไทยได้ก็เหมือนได้ได้โลกทั้งหมด นะแต่เราจะไม่ยึดมันทั้งหมดเราจะยังเพราะมันมี ไอ้ capitalism ก็คือคือ การค้าแบบทุนนิยมมันครอบโลกอยู่มันครอบโลกอยู่ เราจะกำจัดมันไปทันทีไม่ได้ นะเราจะให้อยู่เท่าเทียมกัน ให้เท่าเทียมกันแล้วให้ ให้กลไกตลาด หรือเรียกว่ากลไก มนุษยชาตินะกลไกมนุษยชาติเป็นผู้เลือกเองว่าเอ๊ะคุณจะเอาทุนนิยมหรือจะเอา ไอ้พอเพียง ism ระหว่าง capitalism กับพอเพียง ism สองอันเนี้ยคุณจะเอาไหน ประเทศไทยเสนอ พอเพียง ism นะ ดังนั้น แพลตฟอร์มที่ผมสร้างเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้ เราไปแบ่ง นะแบ่งตลาดแบ่งอำนาจแบ่งการ dominant ครอบครองควบคุม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนละครึ่งเลยพูดง่ายเราเราไปแบ่งกับเขาคนละครึ่งเลยของโลกเนี่ยนะครับ เนี่ยประเทศไทย นี่คือคนไทย ใหม่คนไทยตัวจริงจะต้องอย่างนี้คิดแบบนี้ ต้องคิดไป ควบคุมดูแลโลกนะกอบกู้โลกนะเราต้องไปกอบกู้โลกโดยการกอบกู้มนุษยชาติจะต้องมีระบบระบอบการปกครองของตัวเอง มีทุนสำรองของตัวเองมีโลกการค้าของตัวเองมีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์มีเมืองสี่สไตล์ให้ใช้ให้อยู่ ไม่ต้องไปเป็นไปอยู่ในเมืองเมตาเวิร์ส นะ และไอ้ใครที่ไปอยู่เมตาเวิร์สต้อง ต้องเยาะเย้ยหน่อยบอกว่าไอ้พวกขี้แพ้ โลกจริงมาที่โลกจริงเนี่ยไม่ต้องไปโลกเมตาเวิร์ส <laughs> นะเมตาเวิร์สต้องเอาไว้เป็นเกม นะแต่เราไม่ได้ต่อต้านนะฮะไม่ได้ต่อต้านเมตาเวิร์สหมายว่า ให้มี แต่ว่า เราก็มีของเราแบบมนุษย์เหมือนกันมีอีก สี่สามเมืองเมตาเวิร์สจะให้อยู่เมืองที่สี่ดังนั้นมันจะ มีอิทธิพลเพียงแค่ หนึ่งในสี่หรืออย่างมากก็ไม่เกินครึ่งหนึ่ง เพราะว่าความเป็นมนุษย์นี่จะต้อง เป็นหลักเป็นเกณฑ์ต้องเป็น ชัดเจนอ่ะคือเป็นประเทศที่เน้นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วเราประกาศ จี ดี เอส จี ดี พี แทบไม่ต้องประกาศเลยเพราะประชาชนทุกคนมั่งคั่งแล้วไง ฮะแล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรที่ไหนเพราะว่า คุณ ประกาศ ผลิตภัณฑ์ในไอ้เครือข่ายของตัวเองอ่ะในในกลุ่มชาติกัลยาณมิตรอ่ะ เขาก็สั่งซื้อแล้ว ก็มีเงินเข้ามาแล้วไม่ต้องไปประกาศ จี ดี พี เลยไม่ต้องประกาศ <laughs> นะ คือเช็คได้ประกาศ จี ดี พี เช็คได้อ่าให้รู้อ่าแต่ว่าไม่สำคัญ ไม่สำคัญแล้วกลายเป็น จี ดี เอส ความสุขมวลรวมสำคัญที่สุดอันเนี้ย โลกใหม่รออยู่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพเป็นต้นแบบที่จะสร้าง ประเทศแบบนี้เมืองแบบนี้วิถีชีวิตแบบนี้ระบบปกครองแบบนี้แบบใหม่เนี่ย ดังนั้นจึงต้องรีบ ตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองด่วน รีบกู้แล้วก็ตื่นทั้งบ้านทั้งเมืองด่วนเพื่อแซงไอ้โลกมันกำลังก่อตัวมันกำลังปรับตัวแต่โลกยังตั้งหลักไม่เสร็จเราจะรีบไปตั้งหลักก่อนเขาเลยโดยประกาศสี่แพลตฟอร์มเนี่ย นะเป็นชาติใหม่ นะ ทีนี้ก็ไม่ยากหรอกท่านก็นั่งดูคลิปผมก็จะเข้าใจทีนี้หมายกำหนดการมันก็คือ เมื่อมากู้เป็นพระเจ้าตากสองกู้ครึ่งหนึ่งมันก็สามเดือนครึ่งเพราะนั้นวันที่สอง มีนาก็เป็นวันที่ประชาชน อ่าต้องรำลึกถึงวัน ที่รอเจ็ดสละราช ทำให้ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยและประชาชนเอาอำนาจอธิปไตยนี่แหละครับ ส่งเป็นใบแสดงเจตจำนงมาทะลุสี่สิบล้านใบ ไปไปประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย รัฐธรรมนูญก็ตกไปเลยเมื่อรัฐธรรมนูญตกท่านก็เป็น รัฐาธิปัตย์ไปในตัวเลยประชาชนเป็นรัฐาธิปัตย์ดูแลประเทศเองไปเป็นเสร็จจบเนี่ยท่านได้อำนาจมาเรียบร้อยเลยนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับก็หวังว่าคงฟังผมเข้าใจได้ง่ายนะ ทีนี้ไอ้หมายกำหนดการเนี่ย วันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยเหลืออีกเดือนกว่าเนี่ย วันขณะที่ผมพูดนี่วันที่สิบ สอง วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ ก็ยี่สิบแปดธันวามีเวลาอยู่แค่เดือนกว่า ก็ควรจะรณรงค์ นะประชาชนร่วมกู้ชาติกับพระเจ้าตากสองเพราะวันที่ยี่สิบแปดนี้ เป็นวันพระเจ้าตาก ก็ควรจะ กู้ชาติได้สำเร็จ นะฮะประชาชนควรจะส่งเสียงมานะสี่สิบล้านเสียงมันควรจะถึงแต่ว่ามันควรจะมาก่อนวันที่สิบธันวาทำได้ไหม อ่ามันมันน่าจะทำได้มันก็เหมือนการเลือกตั้งกับโค้งสุดท้ายอ่ะ อ่ะ อาทิตย์สุดท้ายแค่เจ็ดวันอ่ะประชาชนพลิกเปลี่ยนอ้าวมาเลือกของพระเจ้าตากอ่าเทมา ทุกหมู่บ้านตำบลเทมาแค่นี้นะสี่สิบล้านเสียงก็มาแล้ว นะเพราะนั้น วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาที่จะถึงเนี่ยนะ เหลืออยู่ไม่กี่วัน <laughs> ก็น่าจะทำได้ถ้าสื่อจะทำถ้าสื่อจะโหมประโคมข่าวก็ทำได้ นะเพราะนั้นประชาชนก็จะกระวีกระวาดส่งกันมานะครับ วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาถ้าไม่ทันก็ ห้าหรือสิบธันวาก็ยังได้ก็ยังทันแต่ว่ามันควรจะมาก่อนเพราะวันที่สิบเป็นวันรัฐธรรมนูญเป็นวันที่เราจะประกาศยกเลิกไม่มีไงเพราะฉะนั้นเสียงมันต้องมาสี่สิบล้านเสียงก่อนวัน ที่สิบอ่ะทำได้ไหม น่าจะร่วมกันทำได้สื่อก็น่าจะ ร่วมพลังทำกันได้ถ้าทำกันจริงทำกันได้อยู่แล้ว โค้งสุดท้ายทำไมจะทำไม่ได้อะเหมือนเลือกตั้งนั่นเองอ่ะโค้งสุดท้าย มามืดมาจากไหนไม่รู้ จะจะได้ชนะไปเลยนะผมขอ ขอเป็นมามืดอ่ะ มาขอ ขอแย่งซีนอ่ะขอเป็นม้ามืดแล้วกันนะขอประชาชน เอ่อ ให้เกิดมีม้ามีม้ามืด เป็นม้าของพระเจ้าตากสองนะ จะไปกู้ชาติ โดยกู้คนไทยก่อนแล้วก็ชาติจะตามมานะเอาละผมเข้าใจเรื่องหมายกำหนดการต่างๆก็ควรจะ อย่าให้มันเกินแต่ถ้ามันเกินก็ไม่ได้หมายว่างานล้มเหลวนะฮะ มันเกินแล้วก็เลื่อนวันไปเป็นวันอื่นก็ได้วันไหนที่พร้อมก็ได้ เพราะเราเป็นชาวพุทธนี่มันไม่เกี่ยวกับตัวลงตัวเลขหรือเลิกแต่เพียงแต่ว่า มันมีหมายกำหนดการ เป็นแบบนี้แบบนี้มันมีวันที่มันเช่นวันที่เสร็จรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องเอาวันละสิบรัฐธรรมนูญ อ่ะ แต่รวบรวมไม่ทันก็ วันที่ยี่สิบแปดธันวาก็ยังได้ก็ก็ได้ ไม่ผิด นะฮะคือจุดประสงค์อยู่เหมือนเดิมแต่วันที่มันไม่ ตามหมายกำหนดการแล้วมันไม่เป็นก็ไม่ได้หมายว่ามันล้มเหลว นะฮะหมายว่ามันยังสื่อสารกันไม่ทั่วถึงยังไม่เข้าเข้าใจกันยังไม่เกิดพลังว่ากันเถอะเมื่อเกิดแล้วเนี่ย มันก็เปลี่ยนต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนอยู่ดีเอาละขอ ขอให้สื่อทำหน้าที่เต็มที่นะอยู่ที่สื่อนั่นแหละสื่อจะพาไปทางไหนอยู่ที่สื่อนะกับ ชาวบ้านทั้งหลายหมู่บ้านตำบลรวบรวมเสียงกันแล้วก็ส่งมาเลยนะครับแล้วก็อีกการหนึ่งอยู่ที่ทหารเหมือนกัน นะแต่ทหารนี่ ทายใจไม่ถูก แต่เชื่อว่ามาเนี่ยก็หวังว่าทหารคงเข้าใจดูคลิปผมแล้วคงเข้าใจนะ ก็สมัครมาเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ก็ประกาศรับสมัครของทหารเองอยู่แล้ว ถ้าทหารกองทัพไทยไม่ไม่แสดงสปิริตที่นี่ก็ประกาศรับสมัครทหารของเตียงอยู่แล้ว เหนือกว่าทหารกองทัพไทยอีกต่างหากนะครับเอาละ ดูรายละเอียดแต่ละคลิปเป็นตอนไป เพื่อความเข้าใจเร็วไว เตรียมกู้ตัวเองด่วนทุกๆคนแล้วจะได้ทุนคนละสิบสองล้านบาท เป็นรางวัล อ่าสิบสองล้านบาทนะครับเอาละ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่นี่ผมแอดธรรมาธิปไตย นักดนตรีพื้นบ้านวิเศษทัศน์นำเสนอคอนเซ็ปต์ นะฮะ เรื่อง การสร้างชาติไทยมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง โดยมาสวมบทบาท เป็นพระเจ้าตากสอง กู้ชาติ อีกครั้งหนึ่งในยุค เอ ไอ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ